เดี๋ยววันนี้เรามาดูการติดคอกรถกระบะ Big M กันครับผม อันดับแรก ช่างก็จะวัดระยะรูครับผมเขาจะมาร์กระยะรูเจาะ จะมาร์กรูเจาะทั้งหมดหกรูครับ ตอนนี้จะใช้น็อตเบอร์สิบสี่ในการล็อกครับตอนนี้ หมดแล้ว โอเคทีนี้เมื่อวัดระยะรูเสร็จแล้วก็จะเอาคอกลงก่อนครับ จากนั้นก็จะเจาะรูครับผม เจาะรูที่เราวัดไว้แบบนี้ครับ ตัวนี้หกรู โอเคทีนี้เราก็จะยก liner ออกครับผม เดี๋ยวจะถอด liner ออกก่อน จากนั้นเราก็จะฝังน็อตครับผมฝังน็อตตัวผู้เข้าไปกับ รถกระบะครับ นะครับผมเราจะฝังน็อตตัวผู้แบบนี้ครับจะเอาน็อตตัวผู้ร้อยขึ้นมาข้างบนครับ แล้วก็เอาแหวนอีแปะรองแล้วก็เอาน็อตตัวเมียล็อกเข้าไปแบบนี้ครับ ทำแบบนี้ทั้งหกรูเลยครับ รุ่นนี้ต้องถอดไฟท้ายออกไม่งั้นร้อยน็อตไม่ได้ครับตัวนี้ โอเคครับทีนี้ก็ร้อยน็อตจากล่างขึ้นบนเลยครับ ร้อยน็อตตัวผู้ขึ้นมาครับผม โอเคจากนั้นก็เอาแหวนอีแปะใส่แล้วก็น็อตตัวเมียล็อกเลยครับ จากนั้นก็ล็อกน็อตให้แน่นครับ โอเคครับจากนั้นเราก็ยก ไลเนอร์กระบะขึ้นมาใส่แบบนี้ครับ ทีนี้เราก็จะยกคอกกระบะขึ้นมาใส่เลยครับผม คอกกระบะเราก็เอามาใส่กับน็อตหกตัวที่เราฝังไว้ครับ จากนั้นเราก็ล็อกน็อตให้แน่นครับก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยสำหรับติดคอกกระบะบิ๊กเอ็มครับผม